สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ มามามาค่ะพี่น้องพาพี่น้องเดินทางอีกแล้วค่ะ ออกต่างจังหวัดค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีเป็นทางการค่ะพี่น้องค่ะย่าจ๋ามาอีกแล้ว เสียงใจแก้วคนเก่าคนเดิมค่ะพี่น้อง บ่ห่างหายหน้าตานี้ไปไสดอกพี่น้อง กะค่อยอัปเดตคลิปลงให้พี่ให้น้อง รับชมการไปมาหาสู่ทางใดเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าการเป็นอยู่ใช้ชีวิต อยู่ในต่างแดน เมียฝรั่งบ้านนอก <laughs> แต่อยู่นอกบ้านค่ะพี่น้องค่ะ ป้ามื้อนี้สิพาออกไปต่างจังหวัดจะไปเยี่ยมน้องสาวค่ะพี่น้องค่ะ ใกล้สิกลับเมืองไทยแล้วก็เลยสิออกไปหาน้องสาวก่อนเนาะพี่น้องเนาะเอาตามกันมาค่ะ เข้าอุโมงค์แล้วค่ะ อันนี้ทั้งหน้านี่คือเป็นอันบ้านอันอยู่เมืองเข้าเจ้าเอิ้นว่ามินิบูธค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้รถบัสน้อย อันเป็นคล้ายๆแท็กซี่แต่หากเป็นรถบัสน้อยเข้าเจ้ารับไอ้คนพิการรับผู้เฒ่าตามหมู่บ้านค่ะพี่น้อง ผู้เฒ่าสิไปซื้อสิ่งซื้อของสิไปเที่ยวในเมือง มีธุระปะปังเขาเจ้าก็สิโทรเอิ้นรถมินิบูธค่ะพี่น้องมันขึ้นง่ายลงง่าย เขาเจ้าก็บ่ไปแท็กซี่เนาะ เขาเจ้าก็เฮ็ดเป็นก็คือแท็กซี่ผู้เฒ่าล่ะค่ะพี่น้องคะ แท็กซี่ผู้เฒ่าแต่เขาเจ้าเฮ็ดเป็นแบบไอ้ขึ้นง่ายลงง่าย บางทีก็ใช้กับรถคนพิการแหน่จั่งซี้ค่ะพี่น้อง เพราะว่าคนพิการนั่งรถเข็นจั่งซี้มันก็ขึ้นง่ายค่ะพี่น้องคะ อาตามกันมาสิพากันไปเบิ่งบรรยากาศบ้านเพิ่น ตอนนี้บ่ายโมงครึ่งแล้วค่ะพี่น้องคะ ก็สิฮอดบ้านน้องสาวก็บ่าย2 โมงครึ่งก็สิกินข้าวพอดีล่ะค่ะพี่น้องเตรียมอาหารการกินออกไปสู่น้องสาวกิน น้องสาวเพิ่นว่าสินึ่งปลาว่าซั่นเพิ่นว่า ก็สิไปกินข้าวโฮมกันเอื้อยน้องโดนแล้ว ถึงสิอยู่นำกันประเทศเดียวกันก็สร้างได้ค่ะพี่น้องก็อยู่คนละหม้อง มันบ่แม่นอยู่หมู่บ้านเดียวกันเนาะค่ะเนาะ อยู่คนละจังหวัดค่ะพี่น้อง ขับรถออกไปหาน้องสาวนี่ก็ชั่วโมงหนึ่งพอดีค่ะพี่น้องค่ะ เพราะว่ากะใครแน่เฮามีการพาหนะพาเดินทางสะดวกสบายค่ะพี่น้องค่ะ ไปกันแต่โดยมากก็มีตั้งแต่ย่าจ๋านี่ล่ะค่ะเอาไปหาน้อง <laughs> น้องเพิ่นก็มีเหตุการณ์เหตุงานของเพิ่นเพิ่นก็บ่มีพนักงานเดี๋ยวนี้แต่กี้เพิ่นมีพนักงานสองคนสามคนอยู่แต่บัดเศรษฐกิจมันเป็นจั่งซี้เนาะพี่น้องแต่พัดโควิดมานี่แหละ อิหยังก็ บ่คือเก่าต่างเก่าต่างหลังเนาะพี่น้องเนาะ บ่ว่าอยู่ประเทศเพิ่นอยู่ประเทศเฮาคือกัน บ่ว่ายุโรปเอเชีย อยู่ไสก็ตามค่ะพี่น้องเศรษฐกิจบ่แตกต่างกันดอกค่ะการใช้ชีวิต เพราะฉะนั้นเราต้องอยู่ให้ได้เราต้องอยู่ให้เป็นค่ะพี่น้อง เฮาเคยใส่หลายเฮาก็ใส่น้อยลงค่ะพี่น้องเฮาเคยใส่น้อยเฮาก็แฮงใส่น้อยลงไปอีกเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> อีบีเรียนต่อสีนั่นแหละ
Ja, det
รถเขาเจ้ามันบ่สามารถแล่นเร็วได้เขาเจ้าก็ใส่ไฟเตือนสัญญาณหมู่เนาะพี่น้อง จั่งซี้ละการเดินทางมันก็ต้องเบิ่งต้องดูแลโอ้นี่ยาครูเนอะ พุ่นน่ะทางผ่าน <laughs> ทางด่วนเก้าทางด่วน9 โครนพุ่นน่ะพี่น้องเกือบ30 บาทบ้านเฮา <laughs> ขึ้นป้ายไว้ลงทางด่วนค่ะพี่น้อง <laughs> เอ้ยจ่าย9 โครนแล้วมื้อนี้เออ พุ่นน่ะพี่น้องพามาเบิ่ง บริษัท VLLO ค่ะพี่น้องเขาเจ้าเฮ็ด ใหญ่อลังการค่ะพี่น้องโอ้ยมืดหมอกมืดฟ้ามัวดินแล้วพี่น้อง เขาเจ้าเฮ็ดถนนหนทาง อันนี้บริษัท VLLO เป็นคนอันประเทศจีนเด้อค่ะพี่น้องเป็นของคนจีนแล้วเด้อค่ะพี่น้องค่ะ นี่คนจีนเขาเจ้ามาซื้อนี่เฮ็ดใหม่ออกมาอีกนี่บริษัท VLLO เขาเจ้าอยู่แถวละแวกนี้ ทางฝั่งทางนี้สิแม่นของ VLLO เบิดค่ะพี่น้องค่ะ นับมื้อใหญ่ขึ้นใหญ่โตมโหฬารเลยค่ะพี่น้องค่ะ สร้างเขาเจ้าสร้างร่วมมือสร้างถนนหนทางพร้อม เพราะว่าเขาเจ้าเฮ็ดให้มันใกล้เขาเจ้ามีออกเท่านั้นเปอร์เซ็นต์เท่านี้เปอร์เซ็นต์ค่ะพี่น้องค่ะ พุ่นน่ะ บริษัทใหญ่อลังการค่ะพี่น้องค่ะ โอ้พุ่นหนทางเขาเจ้าเฮ็ดแล้วเรียบร้อยแล้ว พุ่นนะพี่น้อง แม่นไปเบิดเลยค่ะพี่น้องพุ่นเห็นแตะป้ายบ่เขาเจ้าก็เฮ็ดดินบังไว้เฮ็ดอันคูนถนนหนทางเฮ็ดบังไว้เขาเจ้าก็เฮ็ดรั้วรอบขอบชิดของเขาเจ้าไว้เนาะ เป็นเอกเทศของเขาเจ้าเลยค่ะพี่น้องค่ะ โอ้ถนนก็แล้วแล้วค่ะพี่น้องแล้ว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 พุ่นน่ะโอ้ได้แล่นข้างบนถนนแล้วค่ะพี่น้องค่ะ ขึ้นข้างบนแล้วได้แล่นขึ้นข้างบนแล้วค่ะพี่น้อง เอ้า พุ่น เขาเจ้าเฮ็ดมาตรฐานค่ะพี่น้องค่ะ นี่ล่ะการคมนาคมเขาเจ้าเฮ็ดมาตรฐานอีหลีค่ะพี่น้อง พุ่นน่ะ VLLO ฝั่งทางนี้ก็แม่น VLLO เด้ค่ะพี่น้อง VLLO ใหญ่ค่ะอีหลีเด้ค่ะพี่น้องค่ะ
Kan
เออ บริษัทวอลโว่เขาเจ้าใหญ่คักอีหลีค่ะพี่น้อง เอาพาพี่พาน้องมาเบิ่งมาชมกันแค่นี้ล่ะค่ะพี่น้องค่ะ เอาพ่อใหญ่สิไปเติมน้ำมันซะก่อน พาหนะ <laughs> บ่ได้ใช้ไฟฟ้าเด้อค่ะพี่น้อง เติมน้ำมันค่ะ เบนซิน เบนซิน 58 อะ ฮะ ป้าปะ
Tanka.
Tanka 58 อะ Tanka 58 ไปเติมเบนซินกันพี่น้อง
Bensinstation heter Tanka.
เออ เบนซินแต่ศูนย์ Bensinstation heter Tanka. โอ้ Tanka น้ำ Vad kom ihåg, inte glömma tanka. Det är Volvo, Volvo, Volvo också. โอเคค่ะพี่น้องค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้เนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวมาติดตามกันต่อไปอีกคลิปหน้าว่าสิพาไปเบิ่งอันใดไปชมอันใดจั่งค่อยติดตามกันมาเนาะค่ะ ขอบคุณหลายๆ เด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแหน่เด้อค่ะ เพื่อกดกระดิ่งเตือน สิได้เบิ่งกันไปข้างหน้าเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ